See ya. See ya. Oh. แล้วมาบทานให้อร่อยนะครับขอให้คนที่เกิดเดือนธันวาคมจมีแต่พระราตรอเองเป็นเท่เดี๋ยวนั้นจะต่อด้วยบาสโล้แล้วกันเนะะ